ท้องทุ่งนาสีทอง เคยมีอ้ายนอนหยอกเย้า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาเบิงเกี่ยวเข่าครับ นี่ครับ ตอนนี้รถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอยู่นะครับ ยังไม่มีคนเบิงเลยนะครับ ท้องทุ่งนาสีทอง เคยมีอ้ายนอนหยอกเย้า สักวันหนึ่งสองเราจึงได้ทบทวนความหลัง คิดฮอดกันวันละน้อยทยอยทอเติมแรงใจ ถ้าอ้ายยังคงยิ้มได้ ยามเหนื่อยล้าใจทุกวัน คิดฮอดกันวันละน้อย ตายหนึ่งนาทีแล้วคือบ่มีคนเข้ามาเนี่ยทยอยทอเติมแรงใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ ขึ้นของเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กลางทุ่งนานะครับ มาลุ้นรถเกี่ยวครับท่านผู้ชม ท้องทุ่งนาสีทอง เคยมีอ้ายนอนหยอกเย้า สักวันหนึ่งสองเฮา คงได้พอดพำคำว่า เก็บคำว่าคิดฮอด หยอดกระปุกหัวใจ สะสมไว้ในยามสองใจต้องห่าง น้องคอยอยู่บ้านเฮา หากเหงาหรือคิดถึงกัน เบิ่งดอกจานข้างทาง แทนอ้ายพังพางก่อนเด้อ อ้ายมาเมืองฟ้ามน สู้เพื่อคนอยู่หลัง สร้างความหวัง ด้วยแรงใจล้นเอ่อ น้องคอยอยู่บ้านเฮา หากเหงาช่วยได้เสมอ ไม่นานเราคงได้เจอ กดผิดกดผิด ได้พอทำคำว่า คิดฮอดกันวันละน้อย ทยอยทอเติมแรงใจ ถ้าอ้ายยังคงยิ้มได้ ยามเหนื่อยล้าใจทุกวัน แหงรถข่อยคือมุนกันอย่าพี่น้อง ไหนเดี๋ยวผมขอเกี่ยวดูดิ มันไปใส่ละบาทเนี่ย ก็ว่างๆครับท่านผู้ชม ก็มาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ จากทางนี้เนาะจากถึงที่เกี่ยวเสร็จนะครับ แล้วก็งานนางานนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ เลยเถียงนาขึ้นไปนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็น นะครับ อยู่ตรงนี้ก็ จักไรวะ ประมาณ สี่ไร่ห้าไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยเน็ตบ่ดีพี่น้องนะครับ อิหยังวะ